ยันม่าโซลิด 75 แรงนะครับ คันนี้นะครับ ขายแบบตัวเปล่าๆนะ 390,000 บาทนะครับ เป็นตัวเปล่านะ ใครมองหาอยู่คันนี้น่าซื้อมากๆเลยนะครับ เป็นรถที่ยังใหม่อยู่นะ 1,700 ชั่วโมงงานนะครับ สภาพก็ถือว่าเดิมๆดีนะครับ ลูกค้าเอาดันหน้าเอาผานหลังนะครับ ก็บวกเข้าไปอีก 80,000 บาทนะครับ ดันหน้าผานหลังเนี่ยใส่ให้นะครับ แต่ถ้าซื้อตัวเปล่าๆเอาไปติดคีบอ้อย เอาไปทำงานอย่างอื่นนะ คันนี้จัดไปในราคา 390,000 บาทนะครับ 75 แรงนะครับตำหนิไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ จะมีนิดหน่อยนะ ตรงหลังคามุมด้านซ้ายครับ จะมีแตกนิดหน่อยนะ ส่วนอย่างอื่นก็จะปกติตามสภาพใช้งานนะครับมีเวทของล้อหลังให้นะครับมีแขนแบนแขนยกให้แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถยังทำงานปกติทุกอย่างนะหางยกขึ้นปกตินะครับ เครื่องดีเสียงแน่นนะครับ แล้วก็ <laughs> ที่สำคัญราคาเขาโดนใจมากๆเลยนะครับ 390,000 บาทนะ ใครที่มองหารถคันใหญ่ๆไว้ติดคลิปอ้อยนะ เอาไปทำงานรวมๆทั่วไปนะครับ คันนี้น่าสนนะครับ 094-706-4430 นะ หรือจะเลือกคันที่เรียบร้อยนะครับ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงครบๆนะ ก็เลือกได้นะครับ นี่มีโซลิด50 แรงนะครับ มีตัวนี้ 500,000 บาทนะครับแล้วก็นู่นอีกคันนึงนะครับ ราคา ใกล้ๆกันตัวนู้น520,000นะพวกนี้หลักร้อยชั่วโมงนะครับ แล้วก็นี่เลย 75 แรงที่มีดันหน้ามีผานหลังนะ คันนี้ 575,000 คันนี้อยู่ที่ 590,000 บาทนะครับ แล้วก็คันนี้อยู่ที่590,000เหมือนกัน 700 ชั่วโมง 700 ชั่วโมงไม่มีผานหลัง มีดันหน้าอย่างเดียวนะครับ อันนี้ 1,200 ชั่วโมง มีดันหน้ามีผานหลังนะ อันนี้1,600 ชั่วโมง มีดันหน้ามีผานหลังนะ ก็ 575,000 นะครับราคาไล่ๆกันนะครับ ชอบคันไหนซื้อคันนั้นนะ เข้ามาดูได้เข้ามาทดลองขับได้นะครับ 094-706-4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลย ชอบคูโบต้าซื้อคูโบต้าชอบยันมาซื้อยันมาชอบนิวฮอลแลนด์ซื้อนิวฮอลแลนด์นะครับ มีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลย <laughs> ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับนิวฮอลแลนด์สวยๆขนาด 75 แรงแล้วก็มีนะจอดอยู่ตรงนี้นะ นิวฮอลแลนด์50 แรงแล้วก็มีนิวฮอลแลนด์40 แรงแล้วก็มีนะครับ อยากได้คันไหนโทรเข้ามานะครับแล้วก็แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ FC ที่ซื้อยันมานะ ช่วงนี้เป็นโปรที่0 บาทนะครับ เป็นโปรที่0 บาทนะ ไม่มีเงินสักบาทก็ออกรถได้นะครับ รับโปร0 บาทไปนะครับนี่สวยๆ ดาวน์ที่0 บาทได้นะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 0947064430 ครับ